หลายคนคอมเมนต์ถามมาเลยพี่เอารถใครมาขี่ครับ รถพี่เองนะครับ ก็เมื่อก่อนก็เป็นคันสีม่วงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ก็คือน้องอัญชันของเรานั่นเองนะครับ ผมก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ กล่าวสวัสดีทางนี้
<laughs> ถูกแล้ว
<laughs> กล่าวสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมยูวายนะครับ หลังจากที่เราไปสนามบุรีรัมย์มานะครับ ทุกคนก็เรายังไม่ได้รีวิวคันใหม่ของเราเลยนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็หลังจากที่เรากลับมาได้ไม่กี่วันช่องก็โดนแฮ็กนะครับ ทุกคน นะ บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบขนหัวลุกจริง ๆ นะครับนะไม่เคยมีประสบการณ์ในช่องโดนแฮ็กนะครับ ก็ขนาดเราสี่แสน sub ยังขนาดนี้แล้วเราเคยได้ยินข่าวพี่บีเนาะโดนแฮ็กเนาะจะขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่
ช่องเขาใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่
เออบอกเลยว่าสุดจริงนะครับ เจอกับการแฮ็กมานะครับ โอ้โหแบบ นอนซึมนะครับ ทุกคนนะ แต่ก็เออเราก็กู้ได้นะครับ ก็ตากล้องนะครับ เป็นคนกู้เองนี่อยู่ข้างหลังนี่เป็นคนถ่ายอยู่นะครับ ทุกคนก็ คลิปนะครับ คลิปดองไม่คลิปดองหายหมดเลย
ใช่ หายหมดเลย
หายหมดเลยเพราะว่าไอ้คนแฮ็กนะครับ ทุกคนมัน โอ้โห ข้อมูลอะเหมือนไวรัสอะเปรียบเหมือนไวรัสอะพังหมดเลยนะครับ ก็ต้องล้างคอมใหม่เหมือนคอมซื้อมาใหม่เลยตอนนี้นะครับข้างในนี่แบบใหม่หมดเลยต้องหาเอฟเฟกต์หาเพลงใหม่นะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องรถกันต่อดีกว่านะครับก็ชี้แจงเรื่องแฮกนะครับ ก็โอเคไปเดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวบักดำน้อยของเราหน่อยนะครับ ก็ได้ชื่อไปแล้วนะครับ ทุกคนนี่ ก็รีวิวไม่มีอะไรมากมายคือเมื่อกี้เราขี่มาฝนมันตกด้วยหรือไอ้ฝนฝนมันจะมามาหายหายนะครับทุกคน แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ตกนะฝั่งบ้านเราตกว่ะ นี่ดูดิถนนแห้งเลย
ใช่
แต่ฝั่งบ้านเราน้ำเยอะเลยอ่ะ แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวบักดำน้อยของเรานะครับ บักดำน้อยของเรา คันนี้ผมเอาไปทำใหม่กับร้านข้างหลังก็คือไม่ได้ไปทำอะไรเยอะแยะนะครับ ทุกคนแค่เซ็ตเครื่องให้มันดีๆนะครับ อ่า แล้วก็โอ้โหตอนนี้แบบวิ่งโคตรดีเลยนะครับ แต่เรามีโปรเจกต์ว่าจะทำสี่วาล์วนะครับ ทุกคนแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ แต่จะทำแน่นอนนะครับ อ่า จะทำเป็นหัวฉีดด้วยนะครับ แต่ตอนนี้หาเงินก่อนนะ เพราะว่า ช่วงนี้ช็อต เออ <laughs> ช่วงนี้ช็อตนะครับ ทุกคนเดี๋ยวต้องหาเงินเก็บเงินใหม่นะครับ ทุกคนโอเค มาบักดำน้อยของเราคือหลายคนคอมเมนต์ถามมาเลยพี่เอารถใครมาขี่ครับ พี่บอกเลยก็รถพี่เองนะครับ ก็เมื่อก่อนก็เป็นคันสีม่วงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ก็คือน้องอัญชันของเรานั่นเองนะครับ ผมก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ยกเว้นล้อล้อยังสีดำเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนี่ นี่เห็นไหม ผมเปลี่ยนแบบใหม่แบบหลายคนอาจจะจำไม่ได้เลย คือแบบเป็นคนละคันเลยนะครับ นี่ อาร์มส้มนะครับ ทุกคนเป็นสีส้มสะท้อนแสงนะครับอ่าอันนี้เห็นไหมก็เป็นโช้คหน้าก็เป็นสีส้มสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็พ่นสีส้มนะครับ แต่งสไตล์นี้เป็นไงทุกคนใช้ได้ไหมนี่ คือผมพ่นเองหมดเลย แต่นี่มันจะมีคราบน้ำหน่อยเพราะเอาเมื่อกี้ขับมาฝนมันไอทางมันเปียกฝนมันตกนะครับ ฝั่งบ้านเรานะนี่ผมก็มาถ่ายที่ปิดนะครับ ทุกคนนะโอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคน ชุดสีนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อตด้วยนะครับนี่พี่ก๊อต นี่ พี่ก๊อตอะไรแต่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังช่างหลังนะครับอ่าที่เซ็ตรถให้เราก่อนไปสนามนะครับอ่าแล้วก็ อ่าฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมาทุกคนคันนี้ห้าเจ็ดชักเดิมนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าก็หมกไอ้บอกห้าเจ็ดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันห้าเจ็ดไงเออแล้วก็สเตอร์นี้ไล่สิบสาม สามสิบนะครับทุกคน ก็คือตอนที่เอาไปแว้นบอกเลยว่า มันสั้นเกินไปผมคิดว่าระยะทางมันประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนี่แหละ มันไม่ถึงพันเมตรเลยนะครับ เพราะว่าเราไล่รถไปพันเมตรนะครับ ทุกคนถ้าพันเมตรแบบไกลๆนี้ได้เลยนะครับ แต่ก็ เอ่อฝั่งนี้เออลืมลืมฝั่งนี้ อันนี้ท่อนะครับ ท่อเจมนะครับ ที่ผมลง TikTok ไปนะนี่คอตรงนี้มันจะสามสิบหรือเปล่าสามสิบหรือสามสิบสองผมก็ไม่รู้ขนาดนะ แต่มันจะ เล็กแล้วก็ค่อยใหญ่นะครับ ทุกคนก็คือวิ่งดีมากนะครับคันนี้เราดันไปบุรีรัมย์เลยนะครับ วันนั้นเราแบบดันไปให้เพื่อนขับนะครับ คือผมขับ X-Max ไปนะวันนั้นนะแต่ว่าเพื่อนให้เพื่อนมาขับคันนี้ไปนะครับ เพื่อนว่าขับสนุกนะครับ นะบอกว่าล้นใหม่มันว่าอย่างนี้ เออแต่ว่าเราไม่ได้ติดกล้องไม่ได้ติดอะไรไงมันว่าล้นใหม่นะครับอ่า นี่ก็ลาลาประมาณนี้ทรงเป็นไงทุกคน ได้นะ
สวยอะ
เออทรงก็สวยนะครับทุกคนก็เอ้ยสไตล์นี้มันแบบดุดุดีนะแบบมันจะเด่นตรงโช้คกับอาร์มใช่ไหมแล้วก็ดุมไหม เออดำดำส้มนะครับ ทุกคนสไตล์นี้นะเดี๋ยวทุกคนได้ฟังเสียงหน่อย มันก็จะหลวมๆเหมือนเดิมนะทุกคนเราแค่รถไปเซ็ตเฉยๆนะ เฮ้ยไม่หลวมแล้ว เสียงก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมันดีว่ะ
ท่อท่อเสียงนุ่มอ่ะ
ท่อเสียงนุ่มเหรอ
ใช่
เอออันนี้ก็เป็นท่อเจมนะ มันว่ะ ไอ้ดูเหมือนเครื่องจะมีปัญหาว่ะไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่องด้วย
อ้าว
ตั้งแต่ไปบุรีรัมย์แล้วก็กลับ
อ้าว
มันจะมีตอนเบิ้ลมันจะมีเสียงกือกะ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 กือกะกะกะกลัวจะลุกกลัวจะลุกกลัวกลัวลูกจะเบรกเอ้ยจริงจริงเสียงเหมือนอ่ะ ไม่รู้นะแต่ว่าตามสันนิษฐานผมไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่องด้วยตอนเอาเอาออกมาถ่ายคลิป เพราะว่าเราไปบุรีรัมย์แล้วก็กลับแล้วก็เราไปอยู่ในบุรีรัมย์แล้วก็เว้นก็ขี่ไปทั่วทิศทั่วแดนด้วย
ใช่ไม่ได้ แล้วก็
กลัวน้ำมันเครื่องจะแห้ง
ไม่ได้เฟซ
เออเดี๋ยวเรายันกลับนะ แม่ไม่ขี่กลับแล้ว มันเป็นแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เสียวๆอ่ะ โอเคทุกคนก็นี่นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับบักดำน้อยของเรานะครับแต่ว่าสีวาล์วนี้เราต้องทำแน่นอนนะครับทุกคนแต่ขอเก็บเงินก่อนนะครับ นะ ช่วงนี้ช็อต ไปสปอนเซอร์หลักก็ ติดต่อมาได้นะครับอยากให้ผมแบบทำงานอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับช่วงนี้ช็อต อยากมากเลยอ่ะ
ชัดดีด
หมายถึงอยากทำรถนะไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรที่นี่นะโอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้วยนะครับก็ฝึกออกตัวก็เริ่มได้แล้วนะครับทุกคนแบบว่าเป็นเร็วนะ ก็เราไปเห็นเขาออกตัวอะไรด้วยผมเป็นคนที่ขับรถตัวไม่เป็นนะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มได้ทุกคนให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มานะครับผมก็ทำหาทุกทีทั่วแดนนั่นแหละนะเดี๋ยวเราก็เป็นเองนะไม่มีใครที่ไม่ฝึกแล้วไม่เป็นนะครับทุกคนโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับโอ้ยช่องเรากลับมาแล้วสี่แสน sub เกือบจะโดนแฮ็กแบบหายแล้วบ๊ายบายทุกๆรักทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ very good ทุกคน very good มากเลย แต่ว่าเสียงอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยันกลับดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกเบรกไปเช็คน้ำมันเครื่องดีกว่าไป แรงตามตังฟังตามมือ โอ้